ก็สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Unturned อีกแล้วนะครับผม ในวันนี้นะผมจะมาสอนวิธี craft นะครับผม ไอ้เจ้านี่นะฮะ ไอ้เจ้าคบเพลิงกับแคมป์ไฟนั่นเองนะฮะ โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับผมนี่ก็คือ นี่เลยนะครับผม pickaxe นะครับผม แล้วก็ขวานนะ แต่ผมจะใช้ chainsaw แทนนะครับผม โอเค ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยดีกว่า นะครับทุกคนนะฮะวัตถุดิบอย่างแรกที่ควรจะต้องมีนะครับผมก็คือหินนะครับผม เราก็ใช้ pickaxe นะฮะที่เราเก็บได้มานะฮะก็ไปหาเก็บมาในเมืองนะครับผม ปรับขุดไปเลยฮะขุดไปปรับ มันอะไรได้เนี่ย นะฮะนี่นะครับหินระเบิดนะฮะเสียงน่ากลัวมากอะไรประมาณนี้ โอเคเก็บหินเรียบร้อย ปั๊บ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 เรียบร้อยนะครับผม โอเคหลังจากที่เราได้หินแล้วนะฮะ เราก็ต้องการไม้นะครับผม นี่นะฮะ โอเคขุดไปเลย เมื่อได้วัตถุดิบครบแล้วนะครับผมเราก็กลับไปที่แคมป์ของเรานะครับผม <coughs> yes โอเคเราถึงแคมป์แล้วเรียบร้อยยูนะ โอเคครับผมอย่างแรกที่เราจะทำก่อนเลยคือแคมป์ไฟนะฮะก่อนที่เราจะทำคบเพลิงนะครับผม โอเค ขั้นแรกคือเราต้องใช้ log นะฮะเพื่อเปลี่ยนเป็น stone นะครับผม หยิบออกมานะฮะแล้วก็เอา stone ไปใส่ในช่องนี้นะฮะแล้วก็เอา stick ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผมใส่เข้าไปนะครับผมเราจะได้แคมป์ไฟมานะฮะ ใช้อย่างละ4อันนะครับผม โอเคแคมป์ไฟ4อันแล้ว stick 4อันนะฮะแล้วเราก็ได้ไฟมา เอาวางนี้ <laughs> เป็นไงลานจอดรถผมเฟี้ยวไหมล่ะ โอเคตอนนี้เปิดไฟขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ในการทำไอ้เจ้าคบเพลิงนะฮะสิ่งที่เราต้องมีก็คือ โบนั่นเองนะครับผม โบนี่เนี่ยเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นสกรูหรือเปล่าไม่รู้ วิธีการในโบนะฮะเอาแค่ stone นะครับผมเอา ล็อกนะครับผมเปลี่ยนเป็น stone ก่อนนะฮะปั๊บแล้วก็เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับผมเราต้องมียิงใกล้ๆไฟนะฮะ เราต้องมียิงใกล้ๆไฟนะครับผมแล้วก็กด crafting นะฮะแล้วก็เนี่ยกดไฟขึ้นมานะฮะเป็นอย่างนี้ปึ๊บแล้วเราก็ เอา stone ใส่เข้าไปนะฮะเราจะได้ scrap metal มานะครับผมแล้วเอา scrap metal ใส่เข้าไปนะฮะเราจะได้โบมา2อัน เท่านี้ก็พอดีแล้วฮะ โอเค แล้วเมื่อเราได้โบมาแล้วนะฮะแล้วก็เอานี้ไป craft ก่อนเลยครับผม ปั๊บ craft bolt 2อันกับ stick 2อันนะครับผม เปลี่ยนกันปั๊บนี่นะฮะเราจะได้ brazier มานะครับผมหรือคบเพลิงนั่นเอง โอเคนี้เราคบเพลิงไป น่าจะคบเพลิงแหละ ผมน่าเรียกถูกแล้วนะผมคิดว่า โอเคเอาคบเพลิงไปนะฮะคบเพลิงสามารถวางได้ตรงพื้นก็ได้นะผม วางนี่ก็ได้ฮะแต่ลองวางตรงพื้นดูดีกว่าแม่งเฟี้ยวฟ้าวดิ ปรับนะฮะ <laughs> แม่งติดจริงด้วยไฟจะไหม้ไหมเนี่ย โอเคครับผมผมจะมีอะไรแถมให้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ เนี่ยฮะเมื่อคุณเอาล็อกเข้าไปใส่ในนี่นะครับผมเราจะได้บอร์ดมานะฮะ แล้วคุณแบบเฮ้ย stick แม่งเก็บมาได้นิดเดียวเองว่ะแล้วแม่งหมดอย่างไวเลยอะ craft เอกอานิดเดียวก็หมด ให้คุณใช้บอร์ดนะผมกับ handsaw นะฮะ handsaw ปั๊บนะครับผมเราจะได้ stick ขึ้นมานะครับผมเป็นไงนะครับสุดยอดนะฮะ1 hand เอ้ย1บอร์ดเท่ากับ1 stick นะฮะ handsaw ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมพอเราใช้เป็นเครื่องมือในการเลื่อยไม้นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะก็แค่ เฮ้ยจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหิวน้ำหิวน้ำ ไหนวะกระปุกน้ำกระปุกน้ำ กระปุกน้ำจะตายแล้ว เดี๋ยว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  โอ้โล่งเลยกูเทาเลยครับหน้าเทาเลยฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะแค่มาสอนวิธีการคราฟแคมป์ไฟนะครับผมหลายคนอาจจะไม่รู้นะแล้วก็ไอ้นี่นะฮะคบเพลิงนะครับผม ปะโถเอ้ยหน้ามืดเลยนะฮะก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย